ค่ะวันนี้ปลูกสตรอเบอรี่หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกอิจิโงะเนาะอันนี้เป็นพันธุ์จัมโบ้ ซื้อมาตั้งนานแล้ว ต้นกล้าจนแบบโทรมแล้ว ราคาของพันธุ์นี้จัมโบ้นะพันธุ์ไซส์ใหญ่ ลูกใหญ่198 เยน เดี๋ยวจะปลูกใส่กระถางนี้ เพราะว่าซื้อมาเดี่ยว อันนี้เป็นพันธุ์สีขาว สีขาวค่อนข้างจะหาพันธุ์ยากจนลูกจะเน่าแล้ว ต้นกล้าก็โทรมเดี๋ยวเด็ดใบออก พันธุ์นี้ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเขียนว่า Angel eight berry Angel ก็คือนางฟ้าแหละเนาะ แล้วก็ eight ก็คือ8 8แล้วก็เบอร์รี่น่าจะถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบ เอาตามแบบ ซีรีส์คอจีน ก็จะบอกว่า พัน 8 เซียนนางฟ้าเนาะ เดี๋ยวเด็ดออกก่อน พัน 8 เซียนนางฟ้าวันนี้จะปลูก ลงนี้ จะปลูก ให้มันไปทางนี้นิดนึงให้ลูก เขาจะโยงทางนี้นิดนึง มันจะได้ห้อยมันจะได้สวย จะได้ดูพัน 8 เซียนนางฟ้าแบบ ลูกงามๆงามๆ หามานานแล้วใช้เวลาหา2 ปีแล้วไปเจอพอดี เดี๋ยวเด็ดใบออกใบเหลืองๆ เขาจะได้แตก กิ่ง แล้วก็มีไหลแล้วก็ทำพันธุ์ เด็ดใบล่างๆออก ใบที่มันไม่ดีสตรอเบอรี่น่ะเวลาอากาศร้อนๆเนี่ยมันจะสุกไวนะสุกไวมากเลย เดี๋ยวไปทางนี้ ปลูกห่างนี้ ขอบนี้ขอบนี้ก็คืบนี่ก็คืบ อยากให้ลูกเขาห้อยไปทางนี้ อันนี้เป็นดินแบบ เบาๆมีส่วนผสมของ น่าจะขุยมะพร้าวแล้วก็ดิน เขาผสมปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้วยังไม่ให้ปุ๋ย เพราะว่าใช้ดินแบบ มีปุ๋ยแล้ว ปลูกไปสัก 2-3 อาทิตย์ค่อยมาให้ ถ้าให้ก็จะให้ปุ๋ยของสำหรับสตรอเบอรี่เลย รสชาติมันจะได้หวานแต่ถ้าพื้นที่ไหนไม่มี ก็ใช้แบบปุ๋ยปลาป่นก็ได้ ปุ๋ยของอบุรกาสึก็หวานรสชาติก็หวาน กว่าจะได้พันธุ์นี้ เดี๋ยวติดป้ายนิดนึง ติดแท็กนิดนึง มันจะไม่ พอนานๆไปจะลืม กระถางแรกซื้อมาแพงเหมือนกันนะ น่าจะประมาณ300กว่าเยน พอไปเจอครั้งที่2เนี่ยเขาเซลล์100เยนก็ประมาณเงินไทยเท่าไหร่ ตอนนี้เงินไทยก็ถูกเนาะ26บาท ถูกมาก เดี๋ยวกล่องเอาไปรีไซเคิล ใช้เพาะเมล็ดพันธุ์อย่างอื่น ถ้าเราถนอมให้ดีนะ อายุการทำงานของตัวนี้ เราใช้งานไม่ใช่ทำงาน ประมาณ 2-3 ปีได้ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไป อันนี้ พันนี้ เขายิงสเตปเปิลยิงแม็ก ไม่ค่อยจะแจ่ม เท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บไปออก อันนี้มันคงจะไม่เกย เหมือนกระถางเลยเนาะ อันนี้ลูกนี้ เดี๋ยวต้องเอาอะไรมาลอง เดี๋ยวลูกมันเน่า พอสัมผัสดินแล้วมีปัญหานะ ชอบพันธุ์ที่ปลูกไป2 ปีที่แล้ว คือก้านเขาจะยาวแล้วทีนี้มันจะไปลงตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ปลูกไป2 เดือนก่อน เดี๋ยวต้องเอาป้าย เอาแท็กมาวาง นี่ วางไว้ก่อน อันนี้ไม่ให้น้ำมันชื้น อันนี้ให้น้ำนิดนึง ดินมันชื้นอยู่แล้ว มันแฉะ เดี๋ยวให้น้ำนิดนึง โอเค ให้น้ำนิดนึง ให้น้ำพัน8เซียนนางฟ้า Angel eight berry พันลูกสีขาว ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆ15 วันเนี่ย เขาก็จะเริ่ม แตกหน่อข้างล่างแล้ว แล้วก็คงจะโผล่มาประมาณ ต้องใช้เวลาประมาณสัก3 อาทิตย์ได้เนาะ เดี๋ยวก็จะมีไหล เดี๋ยวค่อยมาขยายพันธุ์ ค่ะให้ดูสายพันธุ์นี้ เห็นไหมก้านเขาจะยาว ยาวพาดมานอกไอ้กระถาง สวยดี เวลาลูกสีแดง ปลูกปีที่แล้ว เพราะหน้าหนาวต้นกล้าเขาก็จะเฉาเหมือนตายไม่ตายนะจริงๆสตรอเบอรี่หน้าหนาว ที่ปลูกข้างนอกไม่ตายพอเดือน4เดือน5อากาศอุ่นก็ให้ปุ๋ย แล้วก็ได้น้ำฝนเนี่ย งามวันนี้ เดี๋ยวดูสายพันธุ์กันจำชื่อไม่ได้ จะเป็นพันธุ์เนี้ย ซูสึนาริ อิจิโงะ ชอบไหม ในเห็นในแท็กนี้ก็สวยก็เลยเอามาปลูก เนี่ย ส่วนถุงนี้ก็ปลูกปีที่แล้วเหมือนกัน เพิ่งให้ปุ๋ยให้น้ำไปเนี่ยนะ ก้านเขา แล้วทีนี้ ไหลเขาจะลามมาตรงนี้ก็เอาถุง แล้วก็เจาะนะถุงดินที่เราปลูกผักทุกอย่างต้องเจาะรู ด้านข้างด้านหลังอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเวลาเรารดน้ำมันจะได้น้ำมันจะได้ไม่ท่วมขัง ไหลมันมาตรงนี้ใช่ไหมทีนี้ก็รากเขาเริ่มหยั่ง พอต้นโตนี่เนี่ยก็ตัดตรงนี้ออก อันนี้เป็นพันหนึ่ง ซื้อมา100 เยน พันโยสึโบชิ ลองดูพันนี้ ก้านเขายาวด้วย ชอบตรงก้านเขายาว ไม่สัมผัสดินในกระถางนะ